สวัสดีครับ เรื่องเด็ด 7 ยับโดย Hattrick Hero นะครับ ขอนำเสนอเรื่องราว ปอ ป็อกบา เมื่อชีวิตยอดนักเตะต้องเจอกับพี่ชายเลวๆ ก่อนอื่นใครอยากได้แหล่งรวมตัวแห่งใหม่ของคอบอลข่าวสารฉับไวส่งตรงถึงมือกดได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์เลยนะครับ ปอ ป็อกบาย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาที่ยูเวนตุสพร้อมรับค่าจ้าง 8 ล้านยูโรต่อปี มันถือเป็นเงินจำนวนมากครับ ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยป็อกบายังได้รับเงินกินเปล่าอีกก้อนหนึ่ง เขาได้รับเงินมหาศาลครับแต่ว่าเงินที่ว่านั้นนำมาซึ่งความโลภเมื่อมันทำให้เกิดปัญหาระหว่างพี่น้องของเขาครับ ไม่นานนักหลังจากเซ็นสัญญากลับไปที่ตูรินทนายความของป็อกบาแจ้งความดำเนินคดีกับมัทธิอัส ป็อกบาพี่ชายของเขาที่พยายามแบล็กเมย์เรียกเงิน 13 ล้านยูโรจากป็อกบา โดยทนายส่งข้อมูลต่างๆครับให้กับหน่วยงานทั้งในอิตาลีและก็ฝรั่งเศสให้รู้ถึงเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งแน่นอนว่ามันมาขนาดที่ว่าจริงจังอย่างเป็นที่สุดครับถึงแม้ว่าจะเป็นพี่น้องกันก็ตามที โดยความวุ่นวายของเรื่องราวนี้ครับเริ่มจากพี่ชายสองคนของป็อกบาอยู่ร่วมกับแก๊งจิโก้กลุ่มหนึ่งครับ ที่พยายามขู่เรียกเงินจากปอ ป็อกบามาอยู่เรื่อยๆ โดยที่พี่ของป็อกบาครับรู้ถึงความเคลื่อนไหวของดาวดังรายนี้ สิ่งเดียวที่ปอเนี่ยนะครับจะไม่โดนแบล็กเมย์คือต้องจ่ายเงินเท่านั้น ซึ่งจากนั้นครับพี่ชายทั้งสองคนของปอ ป็อกบาเนี่ยพยายามทำข่าวมากลบเรื่องนี้อย่างเช่นเรื่องราวที่เขามาแฉว่าปอ ป็อกบาเนี่ยพยายามทำของใส่คิเลียน เอ็มบัปเป้รุ่นน้องร่วมชาติฝรั่งเศสเพื่อแช่งให้นักเตะรายนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บ หรือว่าเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายครับ คือสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าทางฝั่งของมาธิอัสนั้นจะพูดว่าอย่างไรก็ตามจะเป็นจริงหรือว่าไม่เป็นจริงแต่มันชัดเจนครับว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำให้น้องชายนั้นอยู่ในความยากลำบาก สิ่งที่มาธิอัสทำนั้นครับมีความผิดชัดเจนครับเมื่อเรื่องราวนั้นถึงตำรวจ และสื่อครับกระจายข่าวไปทั่วโลก โดยปอ ป็อกบานั้นครับชัดเจนว่าเขาไม่จำเป็นต้องหลบหลบซ่อนๆอีกต่อไปกับความหวาดกลัวที่กลัวจะต้องเจอกับการโดนแบล็กเมย์ ตัวของเขานั้นมีต้นสังกัดอย่างยูเวนตุสคอยช่วยเหลือเต็มที่ครับ โดยข้อมูลฝั่งของยูเว่นั้นระบุชัดเจนว่ามัทธิอัสพยายามขู่ป็อกบา แบบไม่เลิกครับถึงขั้นที่ใช้อาวุธปืนข่มขู่ด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องราวที่ว่านี้จะเห็นชัดเจนว่าตัวของมัทธิอัสนั้นผิดแบบเต็มๆครับ และได้เวลาไปรับกรรมในคุก โดยมีข้อมูลจากสื่อครับเปิดเผยครับว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมาทิอัสเนี่ยแหละครับเป็นคนที่คอยข่มขู่เรียกเงินจากปอ ป็อกบาตลอดช่วง 13 ปีที่ผ่านมาหรือว่าพูดง่ายๆครับก็คือตั้งแต่ที่ปอ ป็อกบานั้นได้สัญญาอาชีพฉบับแรกครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนอายุ 16 ปี ทั้งหมดนี้ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น ในช่วงหลังครับมีการพิสูจน์ความผิดและลงโทษมาทิอัสตามกฎหมายก็จะเห็นว่ามาทิอัสนั้นก็ต้องไปนอนในคุกครับ ถือเป็นเรื่องน่าเศร้าครับสำหรับปอ ป็อกบาที่เราเห็นกันชัดเจนครับว่านี่คือนักเตะระดับโลก แต่ดูเหมือนว่าครับเบื้องหลังของเขาค่อนข้างจะย่ำแย่ครอบครัวของเขากำลังพาเขาลงเหว ส่วนหนึ่งนั้นที่เขาอาจจะไม่เคยกลายเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมอย่างที่หลายคนหวังมันก็มาจากชีวิตของเขานั่นแหละครับ นี่แหละครับเรื่องราวที่น่าสงสารของปอ ป็อกบาคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวนี้คอมเมนต์ได้ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ และแน่นอนครับใครอยากได้แหล่งรวมตัวคอบอลแห่งใหม่ข่าวสารฉับไวส่งตรงถึงมือกดได้ที่ลิงก์ในคอมเมนต์เลยนะครับ ฝากด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดติดกระดิ่งให้กับ Hattrick Hero ด้วยนะครับเรื่องเด็ด7ยับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องไหนไว้เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ